ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเตอร์คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ part ที่ 3 ของน้องแมงมุมนะครับ และคำเตือนครับ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าใครยังไม่เคยดู EP 1 หรือ EP 2 มาก่อน ให้กลับไปดูก่อนเนาะไม่งั้นจะดู EP นี้ไม่เข้าใจ และคำเตือนครับก็เหมือนเดิมครับ คลิปนี้มี spoil ครับ ใครที่หลุดเข้ามาดูนะครับ ก็ถ้าไม่อยากโดน spoil เกี่ยวกับน้องแมงมุมก็ปิดคลิปไปก่อนเนาะส่วนคนไหนที่ไม่กลัว spoil และต้องการที่จะโดน spoil อย่างรุนแรงนะครับ ก็เตรียมตัวรับชมคลิปตั้งแต่ EP 1 EP 2 EP 3 ให้เรียบร้อย โอเคครับ ถ้าเกิดเข้าใจตรงกันแล้วก็มารับชมกันได้เลย นี่ทำให้ชิโร่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นหนี้จอมมารอย่างมาก ดังนั้นชิโร่จึงสมัครใจที่จะช่วยจอมมาร แล้วในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเลย จนชิโร่เนี่ยสามารถพอใช้พลังของตัวเองได้ ในเหตุการณ์เสี่ยงตายบางครั้ง และในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชิโร่เนี่ยได้เจอกับผู้กลับชาติมาเกิดอีกคนนึง ซึ่งเดิมทีเป็นกอบบินมาก่อน และได้วิวัฒนาการกลายเป็นยักษ์ ต้องบอกว่าน้องมีปมที่น่าสงสารมาก น้องยักษ์เนี่ย ก็เราจะข้ามไปเช่นกัน ประเด็นก็คือ จากนั้นเนี่ยทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นยักษ์หรือดูดเลือดเนี่ยก็เข้าร่วมกับชิโร่จนเกิดเหตุการณ์ในการก่อกบฏในเผ่าปีศาจ ในตอนเนี้ยทางของจอมมารเนี่ยมีบริวารที่เชื่อใจได้เนี่ยมีดูดเลือดน้องยักษ์แล้วก็ชิโร่ทั้ง3คน ในตอนนี้เองเนี่ยชิโร่ก็ได้โชว์ความสามารถในการสืบข่าวกรองต่างๆ ทั่วโลกในการรวบรวมข้อมูลในการที่จะเอาชนะเผ่าเอลฟ์เหตุผลที่ต้องเอาชนะเผ่าเอลฟ์นั้นก็เพราะว่าเผ่าเอลฟ์เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นมะเร็งของโลกนี้เลยก็ว่าได้ สาเหตุที่โลกจะล่มสลายเนี่ยก็เพราะเทคโนโลยีที่ใช้พลังงาน MA หรือพลังงานมานั่นเอง ซึ่งพลังงานเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังงานชีวิตของโลก ถ้าเราจะพูดถึงพลังงานชีวิตของโลกเราต้องย้อนกลับไปในอดีต ที่ไกลโพ้นเลยในยุคที่โลกอ่ะมันยังเต็มไปด้วยเครื่องจักร สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้มนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย โพติมัสน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในยุคนั้นและได้กระจายเครื่องจักรนี้และใช้พลัง MA ทำให้โลกเนี่ยกำลังจะสูญสลายไป และมีตัวตนอยู่คนคนหนึ่งที่เข้ามาขัดขวาง ก็เหมือนกับมาเข้ามาต่อต้านว่าพลังงาน MA เนี่ยมันไม่ดีนะ มันจะเป็นผลเสียต่อโลกนะ แต่ในตอนนั้นไม่มีใครฟังเลย จนท้ายที่สุดแล้ววาระสุดท้ายที่โลกเนี่ยจะล่มสลายเนี่ยก็มาถึง นั่นเป็นช่วงที่ทุกคนบนโลกเนี่ยต่างรู้ว่าเฮ้ยกลับตัวกลับใจว่าจะไม่ใช้แล้ว แต่มันก็สายไปแล้วไง คือแบบว่าเตือนแล้วก็ไม่ฟัง แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามันยังมีวิธีช่วยโลกเนี่ยอยู่หนึ่งวิธี นั่นคือต้องให้ผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปควบคุมระบบ ซึ่งในโลกที่มีเครื่องจักรเนี่ยเราใช้พลังงาน MA เนี่ย ในตอนนั้นโลกยังไม่มีระบบดี ซึ่งเป็นคนสร้างระบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าต้องมีคนหนึ่งคนเนี่ยคอยควบคุมระบบ ซึ่งคนคนนั้นน่ะนั่นก็คือซาริเอล ซาริเอลมีความสัมพันธ์กับจอมมาร ให้อารมณ์เหมือนว่าซาริเอลเป็นแม่ของจอมมาร ความสัมพันธ์จะประมาณนี้ และเป้าหมายที่จอมมารมีเนี่ยก็คือการช่วยซาริเอลนั่นเอง ถามว่าช่วยได้อย่างไร เราต้องพักตรงนี้ไว้ก่อนนะ ในยุคนั้นน่ะก็คือต้องให้ซาริเอลอ่ะเป็นคนเข้าไปควบคุมระบบ อยู่ตรงกลางแกง เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนเวลา up skill เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนมีฉายาขึ้น เป็นเสียงของซาริเอลนั่นเอง เธอนั้นทำการควบคุมระบบอยู่ ถูกแขวนเหมือน ถูกแขวนแบบว่ากลางเหมือนไม้กางเขนอะจากนั้นเธอคอยทำการแจ้งเรื่องนู้นแจ้งเรื่องนี้เหมือนกับว่าใครได้ skill level up อะไรต่างๆ เธอคอยควบคุมระบบนั้นอยู่คนเดียว ถามว่าโลกที่กำลังล่มสลายเนี่ย ก็มีระบบเข้ามาช่วย ระบบนี้ทำหน้าที่อย่างไงมั่ง ระบบนี้ทำหน้าที่ไม่ให้โลกเนี่ยล่มสลาย แต่ ดีอ่ะ มันคิด อะไรแผลงๆขึ้นมาโดยการใช้มนุษย์เนี่ยเป็นเชื้อเพลิง ให้เราจินตนาการว่าโลกเนี่ยกำลังล่มสลายแล้ว แล้วขาดพลังงาน MA เราต้องหาพลังงาน MA มาเติมให้กับโลก ซึ่งฟังก์ชันที่ระบบ ที่ดีสร้างขึ้นมาในระบบเนี้ยเป็นระบบที่ ไม่ได้ ช่วยเหลือโลกโดยตรง แต่เป็นการช่วยเหลือโลกทางอ้อม อารมณ์ก็ประมาณว่า ต้องใช้เชื้อเพลิง ให้มนุษย์เป็นเชื้อเพลิงนั่นเอง หรือคนที่มี skill เป็นเชื้อเพลิง อารมณ์ก็ประมาณว่า คนคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะออกไปเพิ่ม status เพิ่ม skill ยิ่งเพิ่มมาก ยิ่งมี MA มาก พอคนคนนั้นตาย พลังงาน MA ก็จะหมุนคืนกลับมาที่ โลก จะให้อารมณ์ประมาณนั้น
จริงๆแล้วในโลกเนี่ยเราจะแบ่งฟังก์ชันน่ะออกไปได้ 3 ประเภทหลักๆ ใหญ่ๆเลยนะ เพราะว่ามันอาจจะมีฟังก์ชันย่อยลงไปอีก ฟังก์ชันแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นฟังก์ชันในการฟื้นฟูโลก มันจะทำงานก็ต่อเมื่อพลังงาน MA อ่ะมาถึงในจุดที่กำหนด พอมาถึงในจุดที่กำหนดแล้วเนี่ย มันก็ทำการฟื้นฟูโลกอัตโนมัติ นี่เป็น จุดมุ่งหมายแรกของการสร้างระบบขึ้นมา เพียงแต่ว่าดีอ่ะมันไม่ได้สร้างมาแค่นั้นไง มันต้องการที่จะเล่นสนุกกับมนุษย์ เล่นสนุกกับความลำบาก เล่นสนุกเพื่อมีอะไรดูด้วย มันยังเพิ่มฟังก์ชันทับซ้อนเข้ามาอีกอันหนึ่ง
วิญญาณอ่ะไม่สามารถที่จะไปเกิดที่อื่นได้ เกิดได้เฉพาะแค่โลกนี้โลกเดียวเท่านั้น และอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ การทำให้มนุษย์น่ะมี status หรือ skill พอมนุษย์ตายเนี่ยก็จะเกิดการเอาพลังงาน MA เนี่ยมาคืนสู่โลก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
คำถามคือมันพอไหมที่จะทำให้โลกเนี่ยมีพลังงานพอที่จะทำให้โลกเนี่ยฟื้นฟูอัตโนมัติ คำตอบคือมันไม่พอ มันทำได้เพียงแค่เอาพลังงานมาหมุนเวียน เอามาใช้เรื่อยๆ มนุษย์ตายก็เอามาคืน ชดเชย ชดเชยเสร็จก็เอามาใช้ในฟังก์ชัน 2 3 อีก ก็คือ ให้คนอ่ะมาจุติในโลกนี้เหมือนเดิม หมุนเวียนตายเกิดบังคับตายเกิดในโลกนี้ และให้คนนั้นเพิ่ม status ให้มี skill ทำแบบนี้ไปเรื่อยพลังงานมันก็เกิดการหมุนเวียนอยู่ในระดับที่ไม่ล่มสลาย แต่ก็ไม่สามารถฟื้นฟูโลกได้
เพียงแต่ว่า ในตอนเนี้ย วิญญาณของมนุษย์อะแบกรับสิ่งที่เรียกว่า status และ skill ทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยเกิดการกัดกร่อนและจะสลายไป เพราะดวงวิญญาณเนี่ยเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีการรับ skill ถอด skill รับ skill รับ skill เมื่อเกิดถอด skill เมื่อตายทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจนวิญญาณเนี่ยเริ่มรับไม่ไหว นั่นอาจจะเป็นจุดจบที่ทำให้โลกเนี้ยไม่มีคนรุ่นต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดดวงวิญญาณแตกสลายไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเกิดอีกได้นั่นก็หมายความว่าตายแล้วจริงๆงั้นก็แปลว่าโลกจะไม่มีพลังงานทดแทนอย่างพลังงาน MA อีกแล้ว เพราะดวงวิญญาณนั้นจะแตกสลายแล้วก็ตายไป คำถามก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปโลกก็ต้องล่มสลายใช่ไหมใช่ ชิโร่มีวิธีการแก้ด้วยการทำลายระบบ นั่นก็คือการทำลายระบบโดยที่ไม่เอาพลังงานของโลกอะไปใช้ในการทำให้ฟังก์ชัน เกี่ยวกับการให้มนุษย์เนี่ยฟาร์ม status skill แต่ว่าเอาพลังงานตรงนั้นอะเอามาทดแทนของโลกแทนที่กำลังขาดอยู่โลกเราอะถ้าเกิดสมมติว่าดวงวิญญาณมันหายไปแล้วก็ไม่สามารถจะเพิ่ม MA ได้ ดังนั้น วิธีการจะช่วยโลกนั่นก็คือการก่อสงคราม อย่างที่จอมมารทำให้โลกนี้เกิดสงครามทำให้คนตายเยอะเอาให้คนเก่งๆที่มี status หรือมีความสามารถทุกอย่างเนี่ย ให้มาตายซะเอาพลังงานนั้นมาให้โลกและก็ทำลายฟังก์ชันระบบที่ทำให้โลกนี้มี status และ skill เพื่อเอาพลังงานในการหมุนเวียนตรงนั้นของระบบตรงนั้นเอามาทดแทนให้กับโลกให้กับในจุดฟังก์ชันที่ ฟื้นฟูโลกโลกก็จะกลับสู่สภาวะปกติซึ่งโลกจะมีพลังงานในการทำให้โลกไม่ล่มสลายถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ EP 3 แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้รู้เมื่อ EP 4 นั้นมานะครับโอเคครับเอาก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ